ดีชาวคนถมทุกคนนะครับช่องทูมาแล้ว อ่ะ นี่แกนนี่พักสามดีกว่ากดไลค์แชร์ subscribe ด้วยไปยิงคุณตาดีกว่า ไปขึ้นมาชั้นสามแล้ว มีอะไรบ้างวะไม่มีอะไร ไปชั้นสองดีกว่า คุณตามาแล้วปัง หัวโม่ ลูกซองไหนวะเฮ้ยมันโดนสตันอยู่ ลูกซองลูกซอง หาซองไม่เจอวะ ซองพี่ไปไหนวะ ยิงตาหน่อย หาลูกซองแป๊บ ลูกซองลืมไว้ที่รถเองนะครับผู้ชมมาแล้ว ยิงคุณตาก่อน ตาอยู่ไหนวะ เอาให้มือแล้วลูกซองอัดเข้าไปเลี่ยงไปเลย คุณตราเอ๋ยหลับไปแล้ว ปืนสองปืนเลยครับวันนี้ อืมลูกซองแรงจัด โอเคครับอ่ะขึ้นมาบนหลังคาแล้ว มีอะไรบ้างวะ เหรียญแล้วเบื่อเหรียญจัดเลย เออรอยิงคุณตาอีกรอบนึงแป๊บนึง อืม นี่ตอนนี้ก็มีสองปืนปืนยิงหนังกระติก ส่วนลูกซอง คุณตานั่นเองเอาตาเคยก่อน คุณตาตื่นแล้วครับจังหวะนี้คุณผู้ชม หนังกระติกยิงหัวกับบานเต็กเลยนะ คุณตาไปทำอะไรตรงนั้นคุณตาเอ๋ย ตาเหงาเลยครับ ไม่มีลูกซองแล้วคุณจะเหงา เปี้ยงหนึ่งเหงาดีครับ เปี้ยงหนึ่งเปี้ยงหนึ่ง เดี๋ยวลูกซองมายัดก่อน ซองมาแล้วคุณตาไปไหนแล้วครับผมกำลังไปครับ คุณตามึนอยู่เหรอ ลูกซองมายัดไป โอเคครับชอบนี้กดไลค์แชร์ subscribe มาก่อนบ๊ายบาย